ข้างๆธนาคารกสิกรไทยนะ มันมีบ้านหลังเขียวๆหลังนี้อยู่ เราเห็นคนเข้าไปกันเยอะมาก เราจะเข้าไปดูว่าเขาขายอะไรนะ ต้องไปเผือกซะหน่อย อะไรเนาะท่าทางจะขายดี เป็นร้านเบเกอรี่ อุ้ยขนมปังไส้กรอกดูดีเชียว อืม โอ้ ผักโขม มิน่าล่ะ คนเข้ามาเยอะ ขนมเขาน่ากินนะ เป็นชิ้นแบบเล็กๆน่าจะไม่กี่ตังค์ อะไรดี อุ้ยนี่ก็น่ากินอ่ะ เฮ้ย อันนี้อ่ะ เอานี้ดีกว่า อันนี้น่าจะเป็น อะไรอะชาเขียวสังขยา ชิ้นเท่าไหร่นะ
สิบบาทค่ะไม่ไม่มันจะมีสิบห้าบาท
ทุกอย่างเลยเหรอ ฮะ ในตู้
ที่เป็น ที่เป็นหวายตะกร้าหวาย
ตะกร้าหวายสิบห้า
นี้อันนี้อันนี้อันนี้สิบบาท
อ๋อ ที่
สามถาดนี้สิบห้า
โอเค มีสิบกับสิบห้า
ที่เหลือที่เหลือสิบบาท
อ๋อจ้ะ อันนี้อะไรอ่ะ ผักโขม อืม เราพยายามจะผอมอยู่นะ แต่สักหน่อยเถอะ ว้าว อันนี้ อันนี้ อืม อันนี้นั่นเป็นกล้วยไหมบานอฟฟี่ กล้วยเน้นๆ เน้นกล้วยกับครีม